สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทดลองการใช้งาน Fade In Fade Out ในโปรแกรม Audacity กันนะคะ วิธีการก็คือหลังจากที่เราทำการบันทึกเสียงหรือเปิดไฟล์เสียงมาแล้วนะคะ เราต้องการที่จะ ให้ทำการ Fade In หรือ Fade Out ในช่วงไหน เราก็ทำการ คลุมพื้นที่เราลองดูก่อน
การบันทึกเสียงเราก็จะเห็นเครื่องเสียงต่างๆตรงนี้
แล้วถ้าเราเลือกเป็นแบบ Fade In
การบันทึกเสียงเราก็จะเห็นเครื่องเสียง
เห็นไหมคะ มันจะค่อยๆดัง มันจะเริ่มจากเบาแล้วก็ไปดัง ทีนี้เราก็จะมาทำการ Fade Out ตรงนี้นะคะ ก็ไปที่ Effect Fading แล้วก็ Fade Out เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ฟังต้นฉบับก่อน
แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity
เสียงมันก็จะสม่ำเสมอ แต่ถ้าเราไปที่ Effect Fading Fade Out เนี่ยก็ลองฟัง
แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity
มันก็จะค่อยๆเบาลงแล้วก็เฟดออกไป นี่ก็เป็นวิธีการ Fade in Fade out แบบ ง่ายๆเลยด้วยโปรแกรม Audacity นะคะ แล้วก็มี Adjustable Fade เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า มา เมนู Effect เขาก็มีให้เรา ทำการ adjustable fade แล้วก็สามารถเลือก preset ได้ด้วยนะคะ import preset เข้ามาได้ แล้วก็สามารถ export ก็ได้ save preset ก็ได้ แต่ถ้าเรายังไม่มีเราก็ทำการอาจจะเลือก preview ตรงนี้ดูก่อน
นะคะด้วยโปรแกรม Audacity
เสร็จแล้วเขาก็มีให้เราเลือก fade up fade down นะคะ ก็คือประเภท fade type แล้วก็เลือกเป็นแบบ fade up
แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity นะคะด้วยโปรแกรม Audacity แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity
เราก็ลองเลือกแล้วก็ลองปรับดูว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ
นะคะด้วยโปรแกรม Audacity นะคะด้วยโปรแกรม Audacity
อันนี้ก็เป็นวิธีปรับอีกหนึ่งตัว Start and End นะคะ ก็มีแบบ DB Gantt
แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity นะคะด้วยโปรแกรม Audacity
ก็เป็น ตรงนี้ก็เริ่ม Start แล้วก็ End แล้วก็ Handy Preset Control ก็สามารถเลือก
แล้วนะคะด้วยโปรแกรม Audacity
ตัวนี้ ด้วยโปรแกรม Audacity จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราลองเลือกแล้วก็ให้เหมาะกับงานที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราได้เสร็จแล้วเราก็กดที่ Apply ได้เลย เห็นไหมคะ มันก็จะทำการเลือกเป็น Fade ให้ อันนี้ก็เป็น Adjust ก็คือเราสามารถทำการปรับเอาเอง นี่ก็เป็นการใช้ Effect Fading นะคะ ก็ไปลองใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ